สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอกสารชิ้นหนึ่ง ที่ผมว่าอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่ออ้อยกับน้ำตาลไปเลยนะครับ เอกสารที่ว่านี้ก็คือ แผนปฏิบัติราชการรายปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย หรือที่เรียกสั้นๆว่า สอนอครับ
สวัสดีค่ะ
คือเวลาเราพูดถึงอุตสาหกรรมอ้อยเนี่ย หลายคนก็จะนึกถึงภาพไร่กว้างๆ น้ำตาลหวานๆ ใช่ไหมครับ แต่เบื้องหลังภาพที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย อุตสาหกรรมมูลค่ามหาศาลนี้กำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญมากๆ เอกสารฉบับนี้เลยเหมือนเป็นเอ่อพิมพ์เขียวอนาคตเลยครับ
ใช่เลยค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะขุดให้ลึกกว่าแค่ตัวอักษร เพื่อดูว่าวิสัยทัศน์ พันธกิจ และแผนปฏิบัติการหลัก สาม ด้านที่วางไว้เนี่ย มันมีความทะเยอทะยานซ่อนอยู่แค่ไหน และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ มันจะทำได้จริงหรือเปล่า
ใช่ครับ เพราะว่าเอกสารนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่แผนงานประจำปีธรรมดานะครับ แต่มันคือการประกาศจุดยืนครั้งสำคัญเลย ว่าอุตสาหกรรมเกษตรหลักของไทยเรากำลังจะปรับตัวครั้งใหญ่ให้สอดรับกับเทรนด์โลก
เทรนด์โลกที่ว่านี้ก็อย่างเช่น ก็ทั้งยุทธศาสตร์ชาติ โมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี แล้วก็เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ เอส ดี จี เอส นะคะ จุดที่น่าสนใจที่สุดคือวิสัยทัศน์ที่เขาตั้งไว้เลยค่ะ อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย เติบโตและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
อืม
ซึ่งคำว่าเติบโตในที่นี้ถูกขยายความด้วยเป้าหมายที่ต้องบอกว่าท้าทายมาก คือการสร้างรายได้ให้ประเทศไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาทต่อปี
หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท โอ้โห เป็นตัวเลขที่บอกเราเลยว่า นี่ไม่ใช่แค่การปรับตัวเล็กๆ น้อยๆ แล้วล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกันที่แผนปฏิบัติการแรกเลยดีกว่า หัวข้อคือ อุตสาหกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งเอาจริง ๆ นะครับ เรื่องลดการเผาอ้อยเนี่ย เราได้ยินกันมาเป็น สิบ ปีแล้ว อะไรคือความแตกต่างในแผนครั้งนี้ ที่ทำให้เราควรจะตื่นเต้นกับมันครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะปัญหาเดิมๆเนี่ยมันก็ต้องการวิธีแก้ใหม่ๆ สิ่งที่ต่างออกไปในแผนนี้คือการมองปัญหาแบบเอ่อครบวงจรมากขึ้น แทนที่จะรณรงค์อย่างเดียว เขาตั้งเป้าที่เป็นรูปธรรมชัดเจนเลย คือลดปริมาณอ้อยเผาลงให้ได้ สอง ล้านตัน แล้วก็ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในระบบลงอีก สองพัน ตันต่อปี แล้วก็วางเครื่องมือสำคัญไว้เพื่อไปให้ถึงจุดนั้น นั่นคือการผลักดันการใช้เครื่องจักรกลเกษตรอย่างจริงจัง
การใช้เครื่องจักรแทนการเผา ฟังดูตรงไปตรงมาดีครับ แต่ในทางปฏิบัติล่ะครับ เกษตรกรรายย่อยจะเข้าถึงเครื่องจักรที่ราคาโอ้โห หลายล้านบาทได้ยังไง สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำที่พูดถึงในแผน มันจะเพียงพอจริงๆเหรอครับ ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
ประเด็นเรื่องการเข้าถึงนี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย ในเอกสาร SWOT Analysis ที่อยู่ท้ายเล่ม ก็ชี้ให้เห็นจุดอ่อนเรื่องโครงสร้างแรงงานที่กำลังเข้าสู่สังคมสูงวัย มันสะท้อนว่าการใช้เครื่องจักรไม่ใช่แค่ทางเลือก เพื่อสิ่งแวดล้อมอีกต่อไป แต่เป็นทางรอดของอุตสาหกรรมด้วย
อ๋อ เป็นความจำเป็น
ใช่ค่ะ แผนนี้เลยไม่ได้พูดแค่เรื่องสินเชื่อ แต่พูดถึงการจัดตั้ง ศูนย์บริการเครื่องจักรกลเกษตรในพื้นที่ และการสร้างแพลตฟอร์มกลางเพื่อแชร์ข้อมูลว่าเอ่อพื้นที่ไหนมีเครื่องจักรพร้อมให้บริการบ้าง คือเปลี่ยนจากการที่ทุกคนต้องเป็นเจ้าของมาเป็นการเช่าใช้บริการ ซึ่งเป็นโมเดลที่ทำได้จริงมากกว่าสำหรับรายย่อยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือทำให้การเข้าถึงมันง่ายขึ้น ไม่จำเป็นต้องซื้อเอง แต่ในแผนนี้มีอีกเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ เลย คือเรื่องคาร์บอนเครดิต ที่บอกว่าจะเปลี่ยนภาระด้านสิ่งแวดล้อมให้เป็นโอกาสทางธุรกิจได้ แนวคิดนี้ฟังดูดีมากเลยนะครับ
ฟังดูดีมากค่ะ และเป็นทิศทางที่ทั่วโลกกำลังไป แต่ประเด็นที่ท้าทายที่สุดที่แผนอาจจะยังไม่ได้ลงรายละเอียดไว้ชัดเจนก็คือ ใครใครจะเป็นผู้ตรวจสอบและรับรองคาร์บอนเครดิตนี้ให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลคะ
อืม นั่นสินะครับ
สำคัญกว่าการสร้างตัวระบบเสียอีกค่ะ
หมายความว่าถ้าทำได้ไม่ดีพอ มันก็อาจจะกลายเป็นแค่โครงการสวยหรูบนกระดาษ ที่ไม่ได้สร้างรายได้จริง แล้วก็ไม่ได้ช่วยลดโลกร้อนอย่างที่หวังไว้ แล้วเรื่องเทคโนโลยีล่ะครับ มีการเอามาช่วยแก้ปัญหาเรื่องการเผาอ้อยไหม
มีค่ะ และเป็นส่วนที่จับต้องได้ง่ายกว่าคาร์บอนเครดิตด้วยซ้ำ ในแผนพูดถึงการใช้ระบบภูมิสารสนเทศ หรือ จี ไอ เอส ตรวจติดตามจุดความร้อนแบบเรียลไทม์เพื่อแจ้งเตือนการลักลอบเผา และที่น่าสนใจคือการพัฒนาระบบตรวจสอบย้อนกลับ หรือ traceability ค่ะ
Traceability
ค่ะ ซึ่งจะทำให้ผู้บริโภคปลายทางสามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วรู้ได้เลยว่าน้ำตาลถุงนี้มาจากไร่อ้อยที่ไม่เผา ซึ่งมันจะสร้างแรงกดดันกลับมาที่ผู้ผลิตโดยตรงจากฝั่งตลาดเลยค่ะ
โอเคครับ สรุปแผนแรกคือการจัดการปัญหาเดิมๆ ด้วยเครื่องมือใหม่ๆ ทั้งเครื่องจักรที่เข้าถึงง่ายขึ้น ระบบตลาดคาร์บอนที่ยังมีความท้าทายรออยู่ และเทคโนโลยีที่ช่วยเรื่องการตรวจสอบ แต่แค่การจัดการปัญหามันคงไม่พอที่จะสร้างรายได้ถึงแสนแปดหมื่นล้านได้แน่ๆ ซึ่งนี่ก็คงเป็นเหตุผลที่ต้องมีแผนปฏิบัติการที่ สอง คือการเติบโตตามแนวทาง บี ซี จี Economy
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าแผนแรกคือการตั้งรับและอุดรูรั่ว แผนที่ สอง คือการบุกไปข้างหน้าเพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆทั้งหมดเลย มันคือการเปลี่ยนคำถามจากเราจะลดผลกระทบได้อย่างไร ไปเป็น เราจะสร้างมูลค่าเพิ่มจากทุกส่วนของต้นอ้อยได้อย่างไร
ในแผนพูดถึงโครงการที่โอ้โห ฟังแล้วเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลยนะครับ อย่างการพัฒนาเอทานอลจากอ้อย ไปเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานชีวภาพ หรือ เอส เอ เอฟ ซึ่งเป็นสิ่งที่อุตสาหกรรมการบินทั่วโลกต้องการอย่างมาก คำถามคือศักยภาพของไทยเราอยู่ตรงไหนครับ เรามีเทคโนโลยีพร้อมแล้ว หรือนี่ยังเป็นแค่ความฝันระยะยาวที่เขียนไว้ในแผน
ตอนนี้เราอยู่ในขั้นของการวิจัยและพัฒนาเพื่อสร้างโรงงานต้นแบบค่ะ ยังไม่ใช่การผลิตเชิงพาณิชย์ในทันที แต่ศักยภาพเราสูงมากนะคะ เพราะเราเป็นผู้ผลิตเอทานอลรายใหญ่ของโลกอยู่แล้ว มันคือการต่อยอดจากสิ่งที่เรามี
ครับ
แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่า เอส เอ เอฟ ในระยะสั้น คือการเปลี่ยนเศษวัสดุเหลือทิ้ง อย่างใบและยอดอ้อย ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่จับต้องได้เลย เช่น wood pellet สำหรับเป็นเชื้อเพลิงในโรงไฟฟ้า หรือถ่านกัมมันต์สำหรับใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ นี่คือหลักการของเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือ circular economy ที่ชัดเจนที่สุดค่ะ
การเปลี่ยนขยะให้เป็นทอง ผมเคยได้ยินเกษตรกรบ่นว่าการเก็บใบอ้อยไปขายมันไม่คุ้มค่าแรง เลยเลือกที่จะเผาทิ้ง แผนนี้มีวิธีแก้ปัญหานี้ยังไงครับ
นี่คือจุดที่แผนพยายามจะเข้ามาแก้เลยค่ะ คือการสร้างตลาดให้กับเศษวัสดุเหล่านี้ มีการพูดถึงการทำ business matching หรือจับคู่ธุรกิจระหว่างกลุ่มเกษตรกร กับโรงงานที่ต้องการวัตถุดิบ ดิฉันเคยคุยกับ Young Smart Farmer คนหนึ่ง เขาบอกว่าถ้ามีตลาดที่แน่นอนและราคาดี เขาก็พร้อมจะลงทุนในเครื่องจักรอัดใบอ้อยทันที
อ๋อ
ปัญหามันไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยี แต่อยู่ที่ความมั่นคงของตลาด ซึ่งแผนนี้พยายามจะสร้างกลไกนั้นขึ้นมาค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือรัฐบาลพยายามจะเข้ามาเป็นตัวกลางสร้างความเชื่อมั่นให้ทั้งสองฝั่ง แล้วนอกจากเรื่องการใช้ของเหลือทิ้ง หัวใจหลักของ บี ซี จี คืออะไรอีกครับ
หัวใจของ บี ซี จี คือการสร้างมูลค่าเพิ่มจากอุตสาหกรรมชีวภาพ หรือ Bioeconomy ค่ะ คือการไม่หยุดแค่ที่น้ำตาลหรือเอทานอล แต่เป็นการเจาะลึกลงไปในระดับโมเลกุล เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์มูลค่าสูง เช่น ชีวเคมีภัณฑ์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมยาและเครื่องสำอาง พรีไบโอติกสำหรับอาหารเสริม หรือแม้แต่วัสดุคอมโพสิตชีวภาพที่ใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์ เป้าหมายในแผนคือเพิ่มการใช้วัตถุดิบจากอ้อยในอุตสาหกรรมชีวภาพพวกนี้ให้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งอาจจะฟังดูน้อย แต่ ห้าเปอร์เซ็นต์นี้มีมูลค่ามหาศาลกว่าน้ำตาลแบบเดิมๆหลายเท่าตัวเลยนะคะ
ฟังดูแล้ว ทั้งแผนเรื่องสิ่งแวดล้อม แผนหนึ่งและการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ในแผนสองเนี่ย มันมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และดูดีมากเลยครับ แต่ทั้งหมดนี้มันจะลอยอยู่ในอากาศแน่ๆ ถ้าคนกับระบบไม่ขยับตามไปด้วย ซึ่งผมว่านี่คือโจทย์ที่ยากที่สุดที่แผนปฏิบัติการที่ สาม พยายามจะเข้ามาแก้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มีวิสัยทัศน์ที่ดี มีเทคโนโลยีที่น่าตื่นเต้น แต่ถ้าโครงสร้างพื้นฐาน กฎระเบียบ และทักษะของคนยังอยู่ที่เดิม ก็ไม่มีทางไปต่อได้ แผนที่ สาม จึงเป็นเหมือนฐานรากที่ค้ำยันอีก สอง แผนแรกไว้ค่ะ
ในแผนนี้มีตัวชี้วัดที่น่าสนใจมากครับ เขาตั้งเป้าว่า ต้องมีผู้ใช้บริการภาครัฐแบบออนไลน์ หรือ e-service ไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น ราย และพัฒนาระบบออกใบอนุญาตส่งออกน้ำตาลผ่านระบบดิจิทัล หรือที่เรียกว่า เอ็น เอส ดับเบิลยู
National Single Window
ใช่ครับ ที่พยายามจะเชื่อมโยงข้อมูลของหน่วยงานรัฐทั้งหมดให้จบในที่เดียวให้ได้ ห้าพันห้าร้อย ฉบับ นี่เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนเลยว่า โลกราชการกระดาษกำลังจะหมดไป
และการเปลี่ยนแปลงไปสู่ดิจิทัลนี้สำคัญมากค่ะ แต่นอกจากการเปลี่ยนกระบวนการทำงานแล้ว ในแผนที่ สาม นี้มีอยู่ สอง เรื่องที่ดิฉันคิดว่าจะเป็นตัวตัดสินความสำเร็จหรือล้มเหลวของแผนทั้งหมดเลย เรื่องแรกคือการสร้างความเป็นธรรม ผ่านการปรับวิธีการคำนวณราคาอ้อยค่ะ
โอ้โห เรื่องราคานี้เป็นประเด็นอ่อนไหวและเป็นที่ถกเถียงกันมาตลอดเลยนะครับ การปรับเปลี่ยนตรงนี้มันสำคัญยังไงครับ
มันสำคัญเพราะมันคือแรงจูงใจที่ทรงพลังที่สุดค่ะ แผนนี้ระบุชัดเจนเลยว่าจะปรับวิธีการคำนวณราคาให้สะท้อนคุณภาพของอ้อยจริง ๆ หมายความว่าเกษตรกรที่ตัดอ้อยสด คุณภาพดี ไม่เผา จะได้ราคาสูงกว่าคนที่เผาอ้อยมาส่งอย่างชัดเจน
อ๋อ
ถ้ากลไกนี้ทำงานได้จริงนะคะ เกษตรกรจะเปลี่ยนพฤติกรรมเองโดยที่เราไม่ต้องไปบังคับ หรือรณรงค์อะไรมากมายเลยด้วยซ้ำเพราะมันกระทบกับเงินในกระเป๋าของเขาโดยตรง นี้คือกลไกตลาดที่จะทำให้แผนที่หนึ่งเรื่องสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นได้จริงค่ะ
เป็นการใช้เศรษฐศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม น่าสนใจมากครับ แล้วเรื่องที่สองนะครับ ที่ว่าสำคัญไม่แพ้กัน
เรื่องที่ สอง คือการพัฒนาทรัพยากรบุคคลค่ะ เพราะเทคโนโลยีใหม่ๆ ต้องการคนที่มีทักษะใหม่ๆ ในแผนพูดถึงการสร้างเกษตรกรรุ่นใหม่ ให้เป็น smart farmer และ young smart farmer แต่ความท้าทายที่ซ่อนอยู่คือช่องว่างระหว่างวัย ดิฉันเคยคุยกับเกษตรกรรุ่นใหม่ เขาบอกว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่เขาไม่อยากใช้เทคโนโลยีนะคะ แต่อยู่ที่คนรุ่นพ่อแม่ไม่เชื่อว่าข้อมูลจากโดรน หรือภาพถ่ายดาวเทียมจะแม่นยำกว่าประสบการณ์ที่ทำมา สามสิบ ปีของตัวเองได้
เป็นปัญหาคลาสสิกของธุรกิจครอบครัวเลยนะครับเรื่องนี้
ใช่ค่ะ แล้วแผนนี้ก็มีแนวทางรับมือเรื่องนี้นะคะ มีแนวคิดหนึ่งที่ดิฉันชอบมากในแผนนี้ คือการสร้างนักปราชญ์ด้านอ้อยขึ้นมาค่ะ
นักปราชญ์ด้านอ้อย
ค่ะ คือการเฟ้นหาเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จในการใช้เทคโนโลยีและแนวทางใหม่ๆ แล้วยกย่องให้เป็นต้นแบบ เป็นเหมือนครูในพื้นที่ที่จะคอยถ่ายทอดความรู้ และสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ มันเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ใช้คนนำ ไม่ใช่ใช้เทคโนโลยีนำ ซึ่งอาจจะได้ผลดีกว่าในบริบทของสังคมเกษตรไทยค่ะ
ฟังมาทั้งหมดแล้ว เห็นภาพเลยว่าแผนนี้มันเชื่อมโยงกันหมด ตั้งแต่การแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม ไปสู่การสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ และปิดท้ายด้วยการปฏิรูประบบและคนเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด แต่ในโลกความเป็นจริง มันก็ย่อมมีอุปสรรค ในเอกสารมีการวิเคราะห์ SWOT ไว้ด้วยใช่ไหมครับ มีภัยคุกคามอะไรที่น่ากังวลที่สุดครับ
ภัยคุกคามที่ใหญ่และควบคุมไม่ได้เลยก็คือ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ
Climate change.
ใช่ค่ะ ทั้งภัยแล้ง น้ำท่วมที่จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อผลผลิตอ้อย นี่คือความเสี่ยงที่เกษตรกรทุกคนต้องเจอ นอกจากนั้นก็มีความเสี่ยงจากการแข่งขันในตลาดโลกที่รุนแรง และความไม่แน่นอนทางการเมืองที่อาจทำให้การผลักดันนโยบายไม่ต่อเนื่อง แต่ในอีกด้านหนึ่ง เอกสารก็ชี้ให้เห็นถึงโอกาสที่สำคัญมากๆ เช่นกันค่ะ
โอกาสที่ว่าคืออะไรครับ
โอกาสที่ชัดเจนที่สุดคือ กระแสโลกที่กำลังมุ่งสู่เศรษฐกิจสีเขียวและเศรษฐกิจชีวภาพค่ะ มันไม่ใช่แค่เทรนด์นะคะ แต่มันเป็นกฎระเบียบทางการค้าใหม่ๆ ของโลกด้วยซ้ำทำให้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่าง เอส เอ เอฟ หรือพลาสติกชีวภาพกลายเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมหาศาล แผนนี้จึงไม่ใช่แค่การวิ่งตามโลก แต่เป็นการปรับทัพเพื่อไปดักรอโอกาสที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งถ้าเราทำได้สำเร็จนะคะ เราจะเปลี่ยนจากการเป็นแค่ผู้ส่งออกน้ำตาล มาเป็นผู้ส่งออกเทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์ชีวภาพมูลค่าสูงแทนค่ะ
ฟังภาพรวมทั้งหมดแล้ว แผนปฏิบัติราชการปี สองห้าหกเก้า นี้ มันทะเยอทะยานและมองการไกลมากเลยนะครับ มันคือความพยายามที่จะเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลของไทย จากที่เป็นแค่สินค้าโภคภัณฑ์ ไปสู่การเป็นระบบนิเวศอุตสาหกรรมที่ครบวงจร ตั้งแต่เกษตรอัจฉริยะ พลังงานสะอาด ไปจนถึงชีวเคมีภัณฑ์ที่ซับซ้อน เป็นภาพอนาคตที่น่าตื่นเต้นมากครับ
ใช่ค่ะ ภาพอนาคตที่วางไว้มันน่าตื่นเต้นจริง ๆ แผนงานทั้งหมดนี้ได้วางสิ่งที่ต้องทำหรือ what to do และวิธีการทำหรือ how to do ไว้อย่างชัดเจนและเป็นระบบมาก แต่ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ที่อาจจะเป็นความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเอกสารฉบับนี้ แผนนี้พูดถึงการลงทุนมหาศาล ทั้งจากภาครัฐและเอกชน พูดถึงการเปลี่ยนแปลงวิถีปฏิบัติของเกษตรกร แต่คำถามที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจนก็คือ ใครจะเป็นผู้รับความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้คะ เกษตรกรรายย่อยที่ต้องลงทุนในเครื่องจักรใหม่ๆ หรือเปลี่ยนไปปลูกอ้อยสายพันธุ์ใหม่ที่ไม่เคยปลูกมาก่อน โรงงานที่ต้องลงทุนสร้างโรงงานชีวภาพแห่งใหม่มูลค่าหลายพันล้าน หรือรัฐบาล จนกว่าเราจะมีคำตอบที่ชัดเจนว่าความเสี่ยงเหล่านี้จะถูกแบ่งปัน และบริหารจัดการร่วมกันระหว่างทุกฝ่ายได้อย่างไร พิมพ์เขียวที่สวยงามฉบับนี้ ก็อาจจะยังคงเป็นแค่พิมพ์เขียวที่รอวันก่อสร้างจริงต่อไปค่ะ